ไปตามเอาของพี่น้อง ลืมบัตรประชาชนไว้ที่ ร้านส่งของ แล้วก็ ไปตามเอาก่อนนะคะ แม่บัตรประชาชนตีเขาลี่ลืมแต่ว่า โอ้โหฝากสุมาเตอะ เนี่ยเขาดำก่อน อันอยู่ก็ อัน น้องอัน โอ้บ่ได้ติดต่อมาก่อนเป็นอีลูนี่ ก่อนออกจาก <laughs> อย่าลืมของ อันไปไหนวะ ลืมบัตรบัตร เยอะจัง หาคุณแม่ ทางตรงนี้เราไปอีกทางหนึ่งเราไปทางลัดเข้าฝั่งนี้ ใจเย็นนะติดเลยนะรถ มันเป็นโรงเรียนหน้าโรงเรียนเอกชน ในหมู่บ้านนั่นแหละ ในหมู่บ้านเลย สระว่ายน้ำเขาอยู่เอ้ยไอ้ที่ลานกีฬาสระว่ายน้ำเนี่ยที่เขาหมดเลย อืม ออกแกนิกออกแกไนอยู่ ส่งของอ่ะ ร้านที่ซื้อที่อยู่หลังบ้านไงที่ ขอทางเข้าไป นางเงินเดือนปีสองสามแสนโดน เขาเรียกอะไร เงินเดือนสูงสุด เขาก็ได้ ได้พักงานก่อนใครๆ ถึงแล้วถึงแล้วบ้านน้องเกมน่าจะอยู่ มันง่ายนิดเดียวที่จริงเรานึ่งข้าวไว้เด้อ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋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  นอนรับอ่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ร้านหลับ เห็นไหมอะไร ลำไย ว่าง ก่อสร้างหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรร จ้ะ ตะวันโด่งโด่งโด่งแล้วเด้อไปก่อนเด้อไปทำธุระมานึ่งข้าวอุ่นข้าว ไว้ตรงนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ ยังนะพี่น้องยัง ยังค่ะยัง ยังไม่สุกค่ะ ให้มันอ่อมๆเนาะให้อ่อมๆกันนานๆให้มันนิ่มๆอะนะ จะเอา จะเอาแห้งหรือจะเอาน้ำได้ค่ะ โอ้ไข่ตอกไข่ลงไปนะเดี๋ยวเราปรุงรสข้างนอกเนาะ ใส่แต่ผงนัวไปนะคะ ใส่แต่ผงนัวอย่างเดียวนะนี่ ยังไม่สุก ใส่วุ้นเส้นไปเรียบร้อยแล้วนะ นู่นยายบุญอยู่นู่น ยังไม่ได้ขอตัวออกมาตัวหนึ่งละตัวเนี้ยขอตัวออกมาละ เหลืออีกสองตัวยังไม่ได้ออกมาเด้อ เนี่ย เราจะเอายังไง จะเอาแบบ จะเอาแบบอะไรเนาะเส้นมันอะเส้นมันอะจะเอาแบบแห้งก็ได้นะเพื่อน ไม่ต้องอะไร ชีวิตมันต้องอยู่ง่ายๆพี่น้อง นี่ จบ เดี๋ยวเรามาปรุงรสข้างนอก เครื่องนี้ อันนี้เป็นยืด เล่นไม่ยากถ้าหากจะเล่น สักพักเนาะ สักพักยังไม่ได้กินกันนู่นยายบุญอยู่นู่น นี่น้องแมวน่าจะขึ้นแล้วเนี่ยน้อง น้องแมวยิ้มก็น่าจะขึ้นแล้วเนี่ยปิดไว้ก่อนอีกสักนิดนึง โอเคปิดก่อนเด้อ ปิดก่อนน้องขามาเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเตรียมค่ะหิวค่ะหิวหิวสุกี้อย่างเดียวเนาะที่ด่วนๆนะนะ กินไอ้นั้นไม่มาม่ามีนะมาม่ามีแต่ไม่อยากกินมาม่าก็ ไปไปตั้งโต๊ะตรงนั้นแหละป่ะ สุกแล้ว มาวันนี้ยกมาหน้าไลเลยเด้อมาไลบ้านเด้อ มา มายกมาหน้าไลนี่นะขัดสมาธิตรงนี้แหละนะ ขัดตั้งมาตรงพื้นนี่แหละเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆเด้อมามา กินสุกี้ยากี้กับแม่นมเด้อมา กินด้วยกันไปด้วยกันเด้อพี่น้องชอบกินอย่างเงี้ยง่ายๆเนาะ ง่ายๆแล้วก็จบเลยนะไม่ต้องอะไรนักหนาเนี่ย ใช่ไหม เตรียมเนี่ยไข่ไม่นี่ ใครจะกินอันไหนมามาเด้อมาเด้อนี่ แม่นมจะกินแบบแห้งอะนะสุกี้แห้งอะนะ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย ตรงนี้เด้อตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนดีอะ เดี๋ยวก็หกหรอกเนาะเดี๋ยวได้ได้จัดใหม่ แป๊บหนึ่ง มากินสุกี้กัน ง่ายๆได้ใจความ จะกินอะไรดีเนาะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนาะก็เลยเอาสุกี้เลยนะทุกท่านค่ะ มาค่ะ เหงื่อแตกแล้วทีนี้ กินอยู่แบบง่ายๆเนาะไม่รู้จะทำอะไรกับข้าวมีนะแต่ไม่อยากทำ ไม่อยากจะคล้ายๆอะไร ไม่อยากไปลงมือทำอะไรอีกอะสุกี้ง่ายสุดเนาะตรงนี้เนาะ สุกี้แห้งค่ะสุกี้แห้งค่ะ มาเด้อมาเด้อ ต้องหาพี่ๆน้องๆเราก่อนเนาะ โอเคนะคะสุกี้แห้งไปค่ะ แค่นี้พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสุกี้แห้งสุกี้แห้งก็มี น้ำตาลทรายไม่ต้องเลย เนี่ยหม้อเนี่ยหม้อนี้อย่างใหญ่เลยเด้อ ใครจะมาแจมก็มานี่อย่างใหญ่เลยสุกี้แห้งๆอืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เยอะค่ะเยอะ ยังเยอะอยู่ค่ะ พูดเล่นได้ไหมมาแล้ว เยอะแยะ จะกินแบบตรงกลางเลยก็ได้เด้อมาค่ะ มาเด้อมาเด้อมาค่ะ รวดเร็วทันใจว่องไว โอ้ยร้อนพี่น้องเอ้ย นั่งพื้นไม่ได้แน่ๆต้องโต๊ะโต๊ะไหนมา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอก่อนเด้อ รอค่ะรอ เดี๋ยวทัพพีใหญ่ๆ มันตักเดี๋ยววุ้นเส้นมันไหลมันไหล เราเดินไปเดินมามันก็เหนื่อยเนาะ นะคะ ทัพพีมา เอาทัพพีอันใหญ่มาเด้อพี่น้อง ทัพพีอันใหญ่มา รียมไว้เมื่อกี้ก็ใช้แล้วเลยเนาะประมาณนี้ มันเล็กก็ไม่ต้องก็ได้หรือว่าใครจะใช้ก็ได้เอาไว้ตรงนี้ มา หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง พี่เพื่อนเราด้วย ให้พี่พี่เพื่อนเพื่อนเราด้วย ไม่ต้องห่วง ได้สี่นาทีเอง ข้างนอกอีกนิดหนึ่ง เอ๊ะเมื่อวานได้ทำของหวานแล้ว ของหวานหายไปไหนไม่รู้อ่ะน้ำตาลอ่ะ โอเคนะคะ โอ้ย งงเนาะ งงเง็กงงเง็กนะคะ งงค่ะ พี่น้อง ถุงละสิบบาทถูกมาก เอามาซื้อของตลาดบ้านเราตลาดนัดแพงอันนี้ห้าบาทถ้ามาซื้อสิบบาทเลยเด้อ นะถุงละสิบบาทสิบบาทพี่น้อง อันนี้ก็สิบบาทมะกอกเด้อ มะกอกแบบบ้านๆนะมะกอกที่เขาใส่ส้มตำอ่ะพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ เนาะตรงนี้จะทำส้มตำ นี่ก็สิบบาทเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นี่มะเขือ เราจะผัดมะเขือนะมี มีถั่วนี่ซื้อถั่วมาสิบบาทพี่น้องนี่ ออกจากถุงเนาะมันจะได้อากาศนะ จากถุงนะนี่เลยพรุ่งนี้เราจะผัดมะเขือนะ ซุปมะเขือ ซื้ออะไรมาไม่รู้ น้องก็บอกเอาซุปมะเขือไหมเมื่อกี้ นี่นะ นี่เห็นไหม อันเนี้ยผักชีกำละห้าบาทเห็นไหมตลาดบ้านๆนะอะไรมันจะถูกเด้อ พริกก็ห้าบาทพี่น้องอะไรก็ห้าบาทห้าบาทพริกเนี่ยห้าบาทอ่ะพริกห้าบาท นะ อันนี้ก็ห้าบาท <laughs> แต่แต่พริกของเพื่อนอันนี้ ยี่สิบบาทอือฮะอันนี้ยี่สิบบาทเด้อ หอมแดงยี่สิบบาทก็แค่นี้ ให้ให้มันได้อากาศเย็นๆเนาะ อืม เห็นไหม ซื้อน่ากินนะทุกที่อ่ะชอบทุกที่เลยอร่อย เก็บกินยังไง เปิดพริกตามค่ะ หลังบ้านค่ะ อ้าวแม่ยังอยู่หรือ เนี่ย นอนกับหัวกับหางกันซะเลยนู่น เป็นจะไดตาแตกยังยังใช่ไหม โอ้กี่วันแล้วอะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบวันแล้ว ได้สิบวันแล้วตายังไม่แตกกันเลย นั่นเลยเห็นไหมทุกท่านขานู่น นอนคนละทิศละทางอันเนี้ยอันเนี้ยตัวที่หนึ่งเนี่ย ตัวสองนู่น ตัวสองไม่รู้ตรงไหนเนี่ยสองตัวเนี่ยนอนตรงนี้เลย ตัวที่สอง อืม ตัวสองสีน้ำตาลทีนะนี่น้ำตาลตัวนี้เลยนี่นี่นี่ตัวสองโอ้ยนู่นมั้งนู่นเนาะสีเข้มๆอ่ะ ตัวสามดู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 อันนี้อันนี้เท่าไหร่ดูอ้วนเนี่ยพี่น้องตายังไม่แตกตาแตกยัง ตาแตกแล้วเว้ยตาแตกแล้ว อันนี้ตัวนี้ยังตัวที่เท่าไหร่ อันนี้ตัวที่สาม ตาแตกแล้วค่ะไหนไหนไหนสิบ สิบวันตาแตกยังอันนี้ก็ยังไม่แตกอ่าตัวนั้นอ่ะตัวที่สามมาแตกแล้วตัวหนึ่งแตกยังดูก่อนแม่ดูก่อนดูตาแตกยังดูตาเจ้าโอ้นี่ยังโอ้ยตัวที่สามแตกก่อนเพื่อนเลยไอตัวที่ห้า ไอตัวที่ห้าโอ้ยอันนี้ก็แตกแล้ว อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ก็ยังโอ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษหลุดมืออุ้ยอันนี้แตกยังแตกยังยังเอาแตกสามนี่แตกสามโอ้ยเนาะ ไอตัวแรกยังไม่แตกเลยอะไอตัวเนี้ยไอตัวสุดท้ายเนี่ยแตกก่อนเขาเลย อันนี้อันนี้ตัวที่สามเนี่ยไอตัวที่สามน่ะตาแตกแล้วเนี่ยไอไอไอตูด อันนี้น่าจะตัวสุดท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายก็ยังเห็นไหม นู่นที่เหมือนแม่เขาอะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยตัวที่สามเอ้ยตัวที่สามแตกแล้ว ตัวที่สามนะกับอันเนี้ย ตัวสุดท้ายอะแตกแล้ว เออเนาะ ยุงค่ะ เนาะ แตกแล้วสิบวันแตกแล้วเริ่มแตกแล้วไอ้ตัวนี้เอาตัวนี้ตะเกียกตะกายหาแม่นะอะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นอนก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยอัปเดตเนาะสิบวันแล้วจ้าสิบวันวันที่หกค่ะ น่ารักไหมทุกท่านค่ะน่ารักไหม แต่เขาอ้วนๆ เนี่ยต้องเอาเอาเนี่ยรองเขาไว้มันหนาวอ่ะ อันนั้นน่ะโดนทับขาแล้วนู่นนู่นนู่นแบะบออยู่ใต้ใต้นู่นน่ะ เอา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 ดูดิ ดูสิมีความสามารถไหมนะคะมือออกมาเนี่ยอันนี้เห็นไหมเอาทับแล้วทีนี้ไอ้สองตัวทับข้างบนแล้วหายใจออกไหมนะ นั่น นั่นดูหน้าเขาดินั่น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  นั่นไม่สนใจใครเลยนู่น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 เลียลิ้นมาลิ้นออกมาแปลบแปลบแปลบนู่น โอ้ยเนาะทำไงอะ ทำยังไงดีทีนี้นู่น ว้ายหาวแล้วหาวแล้วหาวแล้วหนึ่ง เนาะ ไอตัวที่สองหาวแล้วหาวหนึ่งเลยนะ นู่นนะนะ เอาเอาสามสี่นู่นนะเอาหน้าเอามุดออกมาแล้วนั่นคิดว่าไม่มุดแล้วนู่นน่ะตัวเหมือนแม่ไม่รู้ตัวอะไรตัวที่สองหรือเปล่า ตัวที่สองนะเหมือนแม่จำไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องไปเรียงลำดับแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้องไปจดใส่สมุดแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูนะจำไม่ได้แล้วอะแต่ไอตัวเผือกก็จำได้ตัวสุดท้ายกับตัวที่สองอะ สามสี่ เดี๋ยวไปตามดูเนาะเดี๋ยวไปตามดูไปจัดเรียงลำดับน่ารักหมดเลยดูหน้าตาอ้วนหมดเลยไม่มีจ่อยสักตัวนะ นี่นี่อันนี้นะเหมือนแม่เขาเลย เหมือนแม่ หน้าเหมือนแม่ ไอ้นี่เล็ก แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ยไปก่อนเด้อ